สวัสดีค่ะ กิกกี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 9 กุมภาพันธ์ เริ่มต้นที่ Time Frame Daily เหมือนเดิมนะคะกรอบราคาที่ Daily วันนี้ก็ยังไม่เซ็ตตัวนะจ๊ะทุกคน ตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วยังหากรอบบนไม่เจอนะ ก็ใช้กรอบเดียวกันกับ Weekly นะครับที่ 1853.74 นะคะ กรอบล่างของเขาก็ยังเป็นที่เดิมนะคะ 1788.49 ราคาขึ้นมาเกินกลางกรอบแล้ว หมายความว่าก็มีความหวังว่าจะขึ้นไปถึง <laughs> resistance ถัดไปหรือเปล่า เดี๋ยวมาเช็คกันนะคะ เทรนนะคะ ตอนนี้เป็นขาขึ้นเต็มตัวแล้วที่ time frame daily เนาะ เพราะว่าแท่งราคานะครับ ยืนแท่งได้หลายหลายแท่งแล้ว แล้วก็เหมือนกับช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่เปิดสัปดาห์มาราคาก็ค่อยๆ sideway ดันขึ้นนะ โอเค สุดหรือยังนั้นก็มุมมองด้านบนนะ วันนี้ red dot มาแต่ก็คิดว่ายังไม่มีแรงลม <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ก็คือมันเป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะคะ แต่อาจจะค่อยๆทยอยเลื้อยขึ้นได้ประมาณนั้นนะจ๊ะ มาดูแรงซื้อแรงขายนะคะ ตอนนี้ที่ time frame daily นะคะ แรงซื้อนะคะ พักตัวนิดนึง แรงขายนั้นยังไม่มี เพราะฉะนั้นสัญญาณที่มาก็อาจจะยังกดไม่ลงนะ ก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปสุดระยะสวิงได้อยู่นะ ถ้าใน time frame ย่อยนะคะ ไม่หลุด support สำคัญหรือว่าแรงซื้อนะคะใน time frame ย่อยเนี่ย กลับมาได้นั่นเองนะคะก็คือมุมมองของ time frame daily ทางฝั่งขาขึ้นนะคะ ยังดูได้เปรียบอยู่ แต่วันนี้ก็ถ้าไม่มาทั้งสองแรงก็อาจจะเป็นทรง sideway ก็เป็นได้นะ โอเค มาดูที่ 4 ชั่วโมงนะคะ กรอบราคาที่ 4 ชั่วโมงนะคะอันนี้เป็นกรอบที่เซ็ตตัวตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ด้านบนอยู่ที่ 1823.44 นะคะ ด้านล่างอยู่ที่ 1815.30 นะคะ ซึ่งสัมพันธ์กับ LMA 200 เมื่อวานกี้บอกไปว่าถ้าราคาไม่หลุด 1815 นะครับ มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อ ซึ่งตอนนี้มันกำลังปรับตัวขึ้นต่อ ซึ่งเป็นการแบบค่อยๆทยอยขึ้นนะจ๊ะทุกคน อาจจะไม่ได้ปรึดปรัดทันใจแต่ขึ้นนะคะ แล้วทีนี้นะคะแท่งราคาน่ะพยายามที่จะยืนเหนือ resistance ที่ 1823.44 นะ เพราะฉะนั้นมันจะไปไหนต่อมาเช็คสัญญาณอื่นก่อนนะ <coughs> ระดับ over ที่ time frame นี้นะคะ ยังไม่ใช่ขั้นสุดนะ เพราะฉะนั้น support ที่อยู่ใกล้ที่สุดตอนนี้นะคะที่มุมมองของ time frame นี้นะคะ ก็คือ resistance 1823 นี่แหละที่ turn มาเป็น support นะคะ โอเค มาดูแรงซื้อแรงขายหน่อย หน้าแท่งปัจจุบันเนี่ยแรงซื้อนะคะ ตกค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าแรงขายก็ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูแท่งถัดไปนะคะของ ราคาที่ time frame 4ชั่วโมงว่าถ้าราคานะครับไม่หลุดกลับเข้ากรอบ 4 ชั่วโมงนะคะมันมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะ ถ้าปรับตัวขึ้นต่อเลเวลถัดไปของ resistance ของคุณจะอยู่ที่สุดระยะสวิงเลยนะครับ ที่ตรงนี้เลย 1841.85 โอเค เห็นแล้วนะ แต่ทีนี้อย่างที่บอกว่า แรงซื้อมันน้อยด้วยเนาะ มันยังไม่ฟื้นหรืออะไรก็ตาม แล้วก็สัญญาณกดดันเนี่ยก็มาหลายวันนะ ก็ระวังมันกลับเข้ากรอบ ถ้ามันกลับเข้ากรอบของ4ชั่วโมงเล่นในกรอบนะจ๊ะ support ถัดมาของมันก็จะเป็นที่เดิมนะครับ ที่ time frame ที่ support ของ time frame 4ชั่วโมงที่ 1815.30 นะคะ อ่ะ บอกระยะ support ถัดมานะครับ ถัดมาจากกรอบ 4 ชั่วโมงนะคะ มันก็จะเป็นที่ support 1807.42 นะคะ แล้วก็จุดระยะสวิงนะครับ ด้านล่างอยู่ที่ 1801.98 นะ แต่มุมมองภาพรวมแล้วนะครับ แท่งราคา turn เป็นขาขึ้นเต็มตัวเหมือนกันที่ time frame นี้นะคะ เพราะฉะนั้นยังไงฝั่งขาขึ้นก็ยังได้เปรียบอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังจังหวะการย่อตัวของราคาใน time frame ย่อยนั่นเองเนาะ โอเค ทีนี้ไปเช็ค time frame ย่อยหน่อย ว่าตอนนี้มี support ย่อยๆ หรือเปล่า ที่ time frame H1 เนี่ย ตอนนี้ราคาถูกบีบค่อนข้างรุนแรงนะครับ ในกรอบของ time frame H1 เองนะคะระหว่าง resistance ที่ 1829.05 กับ support ที่ 1825.62 นะ แต่ว่าแท่งราคานะคะ ก็ยืนเหนือรั้วอยู่ เพราะฉะนั้นจุดวัดใจสำคัญวันนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลย 1823.44 ถ้าย่อลงมาแตะแล้วไม่กลับเข้ามาข้างในกรอบ 4 ชั่วโมง ยังไงฝั่งขาขึ้นก็มีโอกาสจะขึ้นต่อนั่นเองนะจ๊ะ โอเค 30 เหมือนกันนะครับ แท่งราคายังคงทรงตัวเหนือ รั้วอยู่นั่นเองนะจ๊ะ 15 พยายามปีนขึ้นปีนลงอยู่ถูกบีบรุนแรงมาก เพราะฉะนั้นก็ไปตามดูจุดวัดใจของคุณนะครับ แล้วก็เงื่อนไขนะคะ เราบอกไปแล้ว อย่าลืมเช็คข่าวสารประกอบการเทรดนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ